Roguelike แนวเกมสุดฮิตที่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามีเกมแนวนี้ออกมาจำนวนมาก และประสบความสำเร็จไม่น้อยเลย ทั้งที่จุดเริ่มต้นของเกมแนวนี้อย่าง Rogue มีมาตั้งแต่ปี 1980 หรือก็มากกว่า 30 ปีแล้ว แต่ค่ายพัฒนาเกมในปัจจุบันก็ยังคงให้ความสนใจที่จะสร้างเกมแนว roguelike อยู่ เนื่องจากเกมแนว roguelike ผู้เล่นมักจะต้องใช้เวลาในการจบเกมนานกว่าเกมอื่นๆ เพราะตัวเกมจะสุ่มความสามารถหรืออาวุธในการเคลียร์เกมให้กับผู้เล่น แทนที่ผู้เล่นจะวางแผนการใช้ความสามารถ หรือการใช้อาวุธในการเคลียร์เกมเองได้ ยกตัวอย่างเช่น ในเกมทั่วๆไป หากเราเจอบอสที่มีพลังโจมตีสูง แล้วก็แค่เปลี่ยนไปใช้อาวุธ หรือเลือกความสามารถที่เน้นความว่องไวในการเคลื่อนที่เพื่อหลบการโจมตีได้ แต่ในเกมแนว roguelike ส่วนใหญ่มักจะสุ่มความสามารถหรืออาวุธมาให้เราเลือกประมาณ 2-3 ชนิด และถ้าหากเราซวยสุ่มได้ความสามารถที่ไม่เป็นประโยชน์กับสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ ก็อาจจะส่งผลให้สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถชนะบอสได้ เราก็ต้องกลับไปเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมด เพราะเกมแนว roguelike ส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับระบบ Permadeath หรือตายแล้วตายเลย เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นกลับไปสุ่มอาวุธหรือว่าความสามารถอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการเล่นกับดวงนี่แหละที่จะทำให้ผู้เล่นต้องอยู่กับเกมนานมากขึ้นกว่าจะจบเกมได้ ซึ่งเสน่ห์ตรงนี้ก็ทำให้เกมอย่าง The Last of Us Part 2 Remaster และ God of War Ragnarok ทาง Sony เองก็ได้ประกาศแล้วว่าจะมีการเพิ่มโหมด roguelike เข้าไปให้ รวมทั้งการเลือกที่จะพัฒนาเกมแนว roguelike เอง ส่วนใหญ่มักจะใช้ทุนไม่หนา เนื่องจากเป็นการเล่นกับระบบเกมมากกว่า ทำให้ค่ายเล็กๆ ก็สามารถทำเกมฮิตติดตลาดได้ โดยไม่ต้องเสียเงินไปกับการพัฒนาระบบกราฟิกสักเท่าไหร่นัก ก็สามารถที่จะเรียกได้ว่า roguelike นี่แหละที่จะเป็นแนวเกมแห่งอนาคต และก็คงจะมีเกมแนวนี้ออกมาให้เราเล่นได้เรื่อยๆเลยแหละ